ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลองหนึ่งร้อยปี ชาตกาล พระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสนอตอน เป็นคติ เป็นบทเรียน เป็นครูสอน เป็นคติ เป็นบทเรียน เป็นครูสอน ทุกเรื่องทุกประการเป็นบทเรียนของชีวิตทั้งนั้น เป็นสิ่งที่บอกเราอยู่ในตัวว่า เราทำถูกหรือว่าเราทำผิด เราทำดีหรือว่าเราทำชั่ว เมื่อเราเอามาคิดดูแล้ว มันก็สอนเราให้เข้าใจชัดในเรื่องนั้นๆเรื่องอะไรต่างๆที่เราประสบมาในชีวิตของเรา ให้เราได้ศึกษาในเรื่องนั้นว่า เราขาดอะไร เราบกพร่องในเรื่องอะไร จึงได้เกิดการผิดพลาดในเรื่องอย่างนั้น จึงได้เกิดความทุกข์ จึงได้เกิดมีความเดือดเนื้อร้อนอกร้อนใจ หรือว่ามีความเพลิดเพลินไปจนเสียผู้เสียคนแล้วเราก็แก้ไข คนเราได้บทเรียนกันทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็น เดือนหนึ่ง ปีหนึ่ง บทเรียนเยอะแยะ นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางสำหรับปรับปรุงชีวิตของเรา เพื่อให้เราได้ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกด้วยความสุข ด้วยความสงบ